เสร็จแล้วนะคะย่าแกะออกมาแล้วเป็นไงคะหน้าตา สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะพาทำวุ้นค่ะวุ้นใบเตยกับวุ้นอัญชันแต่ว่าพิเศษคือเราจะใส่พิมพ์เนี่ยค่ะที่มันเป็นพิมพ์ขนมเค้กนะคะแล้วก็ย่าจะท็อปปิ้งด้วยอาลัวค่ะอาลัวที่คุณย่าปั้นเองกับมือเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวคุณย่าจะปั้นโชว์เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะย่าจะสอนปั้นกับมือนะคะไม่ต้องใช้พิมพ์นะคะมันเป็นเสน่ห์ของการปั้นมือนะคะ ที่เราจะใช้มือปั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาวางบนวุ้นเราเนาะ มาดูวัตถุดิบค่ะวัตถุดิบวุ้นนะคะ อันนี้เป็นกะทิค่ะกะทิเราก็ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะแล้วก็ผงวุ้น แล้วก็วุ้นเนี่ยเราต้องแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ 20-30 นาทีย่าจะแช่น้ำทิ้งไว้ให้เขาอืดก่อนเพราะว่าเวลาเราต้มเนี่ยเราได้ไม่ต้องรอเขาเคี่ยวนานนะคะแล้วเราต้มให้เขาเดือดสักพักเราก็เอามาตักได้เลยแล้วเดี๋ยววันนี้ย่าจะสอนวิธีว่า เราเทวุ้นหลายๆชั้นเนี่ยเขาจะแห้งไวมากเราจะทำยังไงที่เขาจะรอกันไม่ให้วุ้นแห้งไวอะค่ะ แล้วก็น้ำใบเตยค่ะแล้วก็อัญชัน เราใช้อัญชันแห้งอะค่ะใส่น้ำร้อนมันจะเป็นสีนี้อะค่ะ แต่เดี๋ยวย่าจะบีบมะนาวใส่นะคะหน่อยนึง เขาก็จะเปลี่ยนสีค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใช้100 กรัมกองค่ะ เดี๋ยวเราค่อยตวงว่าใช้100 กรัมเนาะ แล้วก็น้ำค่ะน้ำสำหรับต้มวุ้นนะคะน้ำเปล่าน้ำสะอาดที่เราดื่มเนี่ยค่ะ เราใช้2สีก็ใช้2หม้อนะคะเป็นสีใบเตยกับสีอัญชันแล้วก็กะทิน้ำตาลที่จะใช้ใส่ในกะทินิดนึงนะคะผสมแล้วก็อันนี้น้ำตาลสำหรับต้มเป็นวุ้นสีอัญชันกับสีใบเตยนะคะแล้วก็เกลืออันนี้ไว้ใส่หน้าเขานะคะค่ะเรามาทำกันเลยค่ะเราก็เอาวุ้นเทใส่หม้อค่ะ เสียดายใส่ให้หมดค่ะ อันนี้เราใส่ของสีใบเตยนะคะ ใส่วุ้นเดี๋ยวเราไปตั้งพร้อมกัน2หม้อเลยอันนี้น้ำของอัญชันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็วุ้นของเขาค่ะย่าแช่น้ำไว้นานละ ก็ ใช้ได้สบายๆเลยไม่ต้องกลัว ว่าวุ้นเราจะเนาะไม่แข็ง นะคะ แล้วอันนี้เราตวง100 ml น้ำอัญชันนะคะตวงใส่ไปเลย เดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวย่าเติมน้ำเปล่าไปเนาะเดี๋ยวเติมไป เติมน้ำเปล่าให้ได้100 ml แล้วก็อันนี้ใช้ใบเตย100 ml เหมือนกันค่ะ เขาก็จะเป็น2สีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปต้มค่ะไปต้มเขาก่อนแล้วก็ พอเขาเดือดสักนิดนึงแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลไปต้มพร้อมกัน2หม้อเลยค่ะ เราต้มไว้อย่างนี้นะคะให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลพร้อมกันค่ะ วุ้นเราเดือดแล้วนะคะเราใส่น้ำตาลเลยค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็คนค่ะกันน้ำตาลติดก้นแล้วก็เดี๋ยวเรา ต้มให้เขาเดือดใหม่อีกครั้งค่ะเขาเดือดใหม่อีกครั้งแล้วเราก็ไปเทกัน ค่ะระหว่างเรารอวุ้นเราเดือดนะคะเราก็ผสม หน้ารอเลยค่ะหน้าวุ้น แล้วก็กะทิ ย่ายังเสียดายวุ้นในนี้อยู่ โอเค แล้วก็ คนให้วุ้นแตกเนาะแล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวไปดูสูตรใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวพอเรายกวุ้นตัวนั้นลงนะคะเราก็จะมาแช่หม้อน้ำร้อนนี้ไว้ค่ะ หม้อน้ำร้อนที่ย่าต้มทิ้งไว้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยวุ้นเนี่ยเขาก็จะเย็นไวแล้วเราก็จะตักได้ไม่สวยไม่ดีอะค่ะ ค่ะ ยังไม่เดือดนะคะย่าคนดูว่า เขาจะมีฟองไอ้ ฟองที่มัน เป็นกากของไอ้ใบเตยอะค่ะเดี๋ยวเราไปกรองกันเวลาเรายกลงแล้วเราก็ไปกรองอีกรอบนึงนะคะ วุ้นเราเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วก็มันจะมีฝ้าของฟองเนี่ยค่ะย่าก็เอากระชอนเนี่ยตักเลย กระชอนถี่ เห็นไหมมันจะมีเศษ ฝ้าใบเตยอยู่เราก็ตักออก อันนี้เราก็ จุดไฟตั้งกะทิไว้นะคะ ไฟอ่อนค่ะแล้วเราก็ไม่ให้เขาเดือดมากเพราะว่าเดือดแล้วมันแตกมันนะคะไม่อร่อยแล้วก็ไม่สวยด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปหยดสีใบเตยกับสีอัญชันกันค่ะ เนี่ยเอาน้ำร้อนหล่อไว้ค่ะไม่ให้เขาเย็นไวเพราะเขาจะได้รอกันชั้นต่อชั้นได้ค่ะ ค่ะ นี่เราก็หยอดกันเลยนะคะ อันนี้ 1 2ก้นให้เขาหนาหน่อยนะคะเวลาเราแกะมาจะได้ไม่หัก นะ3 อันค่ะ อันนี้ก็สีใบเตยค่ะ เดี๋ยวรอเขาเซ็ตแป๊บเราก็หยอดหน้ากันค่ะ กะทิเราก็ใช้ได้แล้วนะคะเดือดข้างหม้อปิบๆเราพอแล้วค่ะเพราะว่าเราแช่วุ้นไว้20 นาทีแล้วยังไงเขาก็เซ็ตตัวนะคะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวแตกมันเนาะเดี๋ยวเราไปหยอดหน้ากันเลยค่ะเราต้องค่อยๆหยอดนะคะ เพราะพิมพ์มันลึกปกติเราต้องค่อยๆเทอยู่แล้วเดี๋ยวมันไปผสมกับชั้นล่างอะค่ะ แล้วค่อยๆเติม หน้าลอยขึ้นมาละ พิมพ์เรามันสูง เราต้องค่อยๆเทค่ะ เพราะว่าพิมพ์มันสูงมันไม่เหมือนเราเทใส่ถาดเนาะมันจะง่ายกว่า นี่ค่ะเราจะได้หยอดต่ำๆทีนี้ไม่กระพือแล้วค่ะ ค่ะชั้นหนึ่งก็รอแป๊บหนึ่งให้หน้าเขาเซ็ตตัวให้กะทิเขาเซ็ตตัวแป๊บเราก็เติมสีอย่างอื่นต่อค่ะ เรามาแกะออกวุ้นเราออกจากพิมพ์กันค่ะ ต้องปลอกเขาหน่อย อึ๊บโอเค นี่ แล้วเราก็ท็อปปิ้งด้วยดอกไม้ที่เราปั้นไว้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะย่าแกะออกมาแล้วเป็นไงคะหน้าตา อาจจะมันกินพิมพ์ไปหน่อยเนาะเพราะว่าสูงแล้วพอย่าเทแล้วมันก็กระฉอกใส่กันถ้าเกิดว่า เพื่อนๆใครจะทำนะคะก็ค่อยๆหย่อนลงไปแบบ ไม่ให้สูงอะไม่ให้เทสูงเหมือนย่าค่ะเพราะว่าพิมพ์มันลึกเวลาเทมันเหมือนแบบเราเทน้ำลงไปมันก็กระฉอกใส่กัน แต่ว่าโดยรวมก็รสชาติเหมือนเดิมอร่อยแต่สวยน้อยไปหน่อยนะคะเดี๋ยววันหลังคุณย่าจะพาทำอย่างอื่นต่อไปนะคะอันนี้มันเป็นขนมที่อาชีพเก่าย่าค่ะทำขายสมัยเป็นสาวๆทำตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อคุณแม่สอนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ